เป็นวิธีการต่อ หลักจานจ่ายกับคอยล์นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู การต่อสายไฟค่ะ สายไฟเส้นนี้นะคะ ตัวนี้โยงมา
คอยบวกเส้นนี้
ตัวนี้คือต่อไปสวิตช์กุญแจค่ะ
มาเข้าคอย
จากสวิตช์กุญแจตัวนี้จะไปเข้าที่คอยล์บวกนะคะ สังเกตที่ตัวคอยล์อันนี้เรา mark ไว้ให้ ฝั่งหนึ่งเป็นบวก ฝั่งหนึ่งเป็นลบค่ะ ตัวนี้สวิตช์กุญแจเข้าคอยล์บวกค่ะ
เรือไล่เส้นก่อน
แล้วก็ตัวนี้อีกเส้นหนึ่งจากคอยล์บวกวิ่งเข้ามาตรงนี้ ด้านนี้ลูกค้าลองสังเกตดูนะคะ
ให้ดู
สายไฟตรงนี้ ฝั่งคอยล์บวกจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ฝั่งอีกเส้นหนึ่ง ดำขาวเป็นคอยล์ลบค่ะ เราต่อ
ย้อน
ตรงนี้บวกเข้าบวก
ย้อนมาคอยลบ
อีกเส้นหนึ่งลบเข้าคอยล์ลบ เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะคะ
หมุนหลานหมุน
เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะคะ
โอเค
เนี่ยค่ะ พอหมุนหลักจานจ่ายจะต้องมีไฟออก สังเกตไฟตรงนี้นะคะ
ผมซื้อลงเองอะเนี่ย
จะต้องมีไฟออกแบบนี้